สามสิบสี่ซับขึ้นเหรอ หนึ่งซับ เอามารวมกันกับอันนี้สามสิบห้าซับ โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนที่คอยติดตามกันมานานหลายปีนะคะ แต่ การดูเนี่ย ถือว่าขอบคุณนะคะ เป็นแรงบันดาลใจหน่อยก็แล้วกันนะ ที่พี่ทำคลิปมาเรื่อยๆเนี่ย ที่พี่หยุดทำคลิปไปนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก เรียนออนไลน์ไปก่อนนะคะ ถือว่าขอบคุณการ อยู่ร่วมกันได้นานที่สุดนะคะ ได้นานกว่าที่พี่คิด เอาไว้นะคะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาอยู่กับพี่มานานมากเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยพี่ก็สร้างช่องมาได้ไม่กี่วันกี่ปีหรอก ประมาณพี่เข้าร่วมมาตั้งแต่สองพันแปดนั่นเองนะคะ แล้วพอแบบพี่เห็นอันนี้อ่ะ ก็เลย เห็น YouTube มา ก็เลยอันนี้ มานั่นเองขอบคุณนะคะ